สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะรถก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยนรหัส Facebook นะคะ ก่อนจะไปชมก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้าแอป Facebook ของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็ด้านขวามือบนสุดนะคะ 3 ขีดให้กดนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนเลือกคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นก็เลือกที่คำว่าตั้งค่านะคะ การตั้งค่าที่เป็นรูปคนเนาะ แล้วก็มาเลือกนะคะที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบเนาะ พออยู่หน้านี้นะคะ เลื่อนขึ้นเลือกเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ที่เป็นรูปกุญแจ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะคะ และก็รหัสผ่านตัวใหม่นะคะ ซึ่งจะต้องใส่รหัสผ่านตัวใหม่เนี่ย2ครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดเนาะ เพื่อนๆก็พิมพ์รหัสผ่านของตัวเองใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ พอใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงแถบสีน้ำเงินนะคะ ก็แนะนำให้เก็บรหัสผ่านของเราไว้ดีๆนะคะ ในที่ปลอดภัยเนาะ ต่อมาก็ให้กดคำว่าดำเนินการต่อนะคะ แถบสีน้ำเงินตรงกลางนะคะ เพื่อที่เราจะรีเซ็ตรหัสใหม่ก็คือจะใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปนะคะ กดนะคะดำเนินการต่อ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็กดคำว่าออกจากระบบทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์ทุกๆอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ หรือว่า iPad นะคะ ที่เคยเข้ารหัสผ่านอันเดิมนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสผ่านใหม่หมดเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เป็นการรีเซ็ตรหัสใหม่เนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปใส่รหัสผ่านใหม่นะคะ เพื่อล็อกอินเข้า Facebook หรือว่าอุปกรณ์อื่นนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเข้าใช้แอป Facebook ได้ตามปกตินะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ